แล้วแต่แม่มันสิเกิด
ไอวีอยู่ใส่
บ่เห็น
ตั้งหัวหมอนแม่นะไม่เที่ยง
สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สุคนนะคะเด้อมื้อนี้สิมาตัดผมให้แม่ย่า
โอ้ยบ่เห็นหง
แม่นุ่งหยัง <laughs>
มันคัน
บ่ได้เอาขากล่องออกมาตั้งไว้พุ่นเลย เอาทรงไหน
ห่วย
ห่วย
เจียนซื่อๆเจียนซื่อๆ
ทรงซื่อๆเกรียนซื่อๆ
อืม
โอเค เอาหัวนั้นสูงกว่าหูสูงกว่าหูเนาะหรือว่าต่ำกว่าหู
เอาไว้เพียงนี้นี่
พอดีกับหูติงหน่อยหูติงย้อนนะ
อ่ะ
เออเพียงนี้เพียงนี้
ไปเพียงไหนก่อนเพียงนี้
อืมเอาสั่นโพดบ่
ตัดแล้วล้างออกจากสามฟองน้ำสี่ฟองน้ำ
โอ้ย
ตัดผมแบบง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง
ตัดจับลงมัน
เอาบ่มีหยังใจเลยบ่
ใส่หยัง
เอาแบบนี้เลยบ่สิบ่คันบ่
เอาแล้วตัดแล้วก็ให้เราไปอาบน้ำแก้เสื้อตัดเลย
อืม ไผสิไปอาบหน่อยมื้อแลง
อาบเดียวก็เดียว
บ่มันไข้
มันสิไข่ยังมันแรงนะมันสิหนาว
เศร้าขัน
อืมเก็บตัดเอาทิ้งนะข้างหลังกล้วย
ก็เอาถิ่มมันจะนอ
นี่ตัดอะเครื่องในนี่เขาผัก
อืม
กูเอาอันเหลืองๆไว้พอมึงเอาเอาออกจากอันอันเหลืองแหนบมันก็มี
เอาแบบงามเลยเนาะ
อืม
อันมีเวลาแวเขาไปเอาเกลือในเด้อ
เพื่อหยัง
เกลืออยู่เฮือนนั่นแม่แหวนนี่ส่งไปทางนั้นเอาใส่รถมาไปกิน
เดี๋ยว โอ้ยมันมีแต่โศกเนาะ
บ้านเลขที่สองกับบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเขาได้สองบ้านเลขที่แล้ว
ไปไหนไปอ้าวบ่
เกลือหลวง
เขาแจกแล้วเขาบอกแล้วว่าเกลืออยู่เฮือนผู้ซอยเป็นตกว่าซั่นไปซุ่มมาเขาแจกเกลือพี่พี่นาเขาสิของบตัวนี้ไว้ถ้าอันนั้นสิซื้อบิวแซ่ครับอันเตียงคนไข้คนติดเตียงมันอยากบ่ทนแลนหาขอว่าซั่นทนหายืมสิซื้อบิวแซ่กับอันนั้นเตียงงบแต่ละปีของอสมเขามีอยู่ของอนามัย
พวกนี้เขาว่าได้ซื้อแจกบ่
ที่นี่ก็ได้ซื้อเกลือแจกบ้านน้องขีบมันได้หลายได้บ้านน้อยเขาได้เกลือสองคนละสองห่อบักใหญ่
เขาบ้านเขาหน่อยเว้ยปีนี้ก็สิบ่ได้หลายปานใดดอกหมูตาหน่อยเขาอยู่พี่เด้
มันหนักกันแม่เอาไปแม่ก็ยกขึ้นรถเลย
ก็แบ่งตั้งหมูตาหน่อยแหน่เด้ปี
อัน เอาขึ้นใส่รถใหญ่มาไว้ถ้ากินเลย
เดี๋ยวผ่านไปสิแวะไป
ไม่ต้นใด
เอาเขาก็สิเก็บไว้ให้คือเก่าตัวเนาะ
เก็บไว้ไงคือเอาละพี่ไก่เราต่อยเอาไปวางเงินละเพ่งหนึ่งเป็นน้ำเอาได้ห่อเดียวสองสองบาทเด็กเทแต่คนบ่อยู่เฮือนกับบ่หัวไปไว้ในเตียงในเฮือน อ้าวใส่อันนี้งัวกินเนาะก็บ่
คือมันสั่นโหดบ่
บ่
ได้ซื้อ
ย้านแต่มันสั่นมันสิสั่นไปไส
ผมมีบักพร้าวหน่วยอุอุอันบักอึตัวนี้กินเอาใส่
โอ้ยกินของผ่านอีเธอกิน
บักพร้าวกิน บ่มันเหนียวแน่เพราะเฮ็ดกินอยู่ต้องมื้อนั้นที่บ่แซ่บบ่แม่นบ่อยาก
ข้าวอีกหลาน อัน ข้าวอีกหลาน
หาหยัง
มาอื้อกูเก็บเสา
โอ้กินเห็นหมดก่อน
บ่ ไปเฮ็ดหยังเลย
บักอึตัวนี้มัน มันคือสิบ่มันมันบ่แก่
ตัวไหน
ตัวแม่เก็บออกมานี่ถ้าเครือเหี่ยว
เครือมันเหี่ยว
มันบ่แซ่บโหมันบ่แซ่บมันบ่เป็นตากิน
นี่ตัวนี้สิมันตัวยังยังนอนอยู่
ตัวใดมันก็ไปเก็บไว้แต่กินของ
มันเหมือนบักอื้อเลยยังหน่วยนี่หน่วยหนึ่งกับนะหัน สามหน่วยหน่วยหน่อยๆจังสิใหญ่หน่วยทั้งหมดที่ใหญ่แล้ว
เอาในมันหลายๆอยู่ขูดต่อเลย
ทอนี่กัน มันใหญ่พึ่งเริงพึ่งเริงขึ้นปกติเครือปั่น ยันงัวเหยียบเครือมันขาดเลย มันสิแก่บ่ เปเรเกะตึงเริงตึงเริงขึ้น
อุ้ยเอางัวมันขูดต่องัวกัน
คันมันมาเขากินบ่กูปลูกอีกแล้วสองถุง อาหารกำลังปลูกถุงละโต
งัวมันจอดตากแดด
ทั้งปฏินก็ในเงากล้วยแม่มันปลูกก็ สองต้นมันใกล้สิเสียหมด ปลูก คุ้มละหน่วยพอ แล้วหลาย แล้วไปโรงเรียนกินข้าวกับหยัง
ทอดไก่
ไก่มันบ่กิน
กิน
คือบ่ให้มันกิน
ก็มันไปละเด้
ก็บ่ไหวให้มัน
อ๋อเพื่อจะมาเบิดแรงเฮ็ดกับข้าวมาใหม่ เอาเฮ็ดกับข้าวที่ มื้อเช้าตื่นสวยเอาทอดไก่ไปกินอยู่โรงเรียน เฮ็ดกระเป๋าไว้ขาวๆนั่นน่ะ
โอ้ตัดยางยาวตัว ตัดออกยางยาวตัว
ผมแต่ของบ่ยาวนึงเนาะ ยาว
มันยาวตัวนี้ล่ะ บ่กีฬามันดกอยู่บ่อัน
มันหมดแล้วเก็บออกหมดแล้วยังสองสามหน่วย ถามมันหมากดอกไม้พุ่นติบัดนี้
โอ้ยบ่มาง่ายดอกพี่น่ะ
บ่
อืม
เขาก็เก็บกินตั้งสามสี่หน่วยพุ่น
กูพาหมดแล้วหน่วยนี้หน่วยพามันเอาครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมันยังมันยังมีอีกอยู่สามสี่หน่วยเดี๋ยวมันแก่ๆเก็บมา บัดนี้มันพุ่นแล้วถามมันหมากมันหมากปีละเทื่อเองบ่
กูว่าซั่นแหล้ว
บ่มันก็หมากเรื่อยๆเลยนะ
ไผว่า
บ่ เขามีสามต้น ต้นหน่วยน้อยอัน
ห้อง ห้องหลาเพียงเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแดงจึงคืน บ่แซ่บพอสมจัก
อันนี้มันแสบอยู่คันถ้าเอาไว้มันแก่ๆ
คือ แมวบ่กิน บ่ใส่ตู้เย็นไว้หน่วยก็งาม
อืม
ในก็แดงจึงคืนว่าแต่สิหวานว่าแต่สิแซ่บ
มันไม่ทำลาบ่
เออแม่มันว่าเพิ่นซื้อเอา สมสมเพิ่นพามาสองนิ้ว สมจนว่ากูก็กินบ่ได้กูใส่ตู้เย็นไว้แม่มันบ่กิน หน่วยใหญ่กันเน่าครึ่งหนึ่งมัน มันแตกมันก็
ฝนมันตกใส่แท้
อืม ตามที่บุญไปได้
ไปพาไปอาบน้ำมานี่
ว่าไง
เมืองไปเมืองไก่มั้ง โอ้คืองามแท้
ปลานมบางลาง
แหม เพิ่นน่ะสวยแบบธรรมชาติ ปานนม <laughs> สะบัดผมสะบัดม็อบ <laughs> ไปพาไปอาบน้ำไป
บ่
บ่จังไดยามใดสิอาบ อาบให้มันอันนั้นออก
ปาดเจ้าหัว เจ้าหัวออกมัน ผมมันออก
บ่กูสิไปอาบเองกูจังหน่อย
สวยแล้ว ไปลากบักแตงก่อน
เบิ่งเบิ่งคักๆแน่
ค่าตัดผมไปลากบักแตง
หาว่ามันที่ไปกินกับอัน
โอ้มันก็ออกงามปานนี้ตัว สวนนี้มีแต่แนวกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> ดอกแคบักอึบักแตง บ่มีได้แม่
มีทั้งทั้ง
เทิงๆสอง
กำลังแก้ว
โอ้นี่หน่วยอันนี่นี่นี่บ่ ออกลูกแปลกๆนี่บ่
มันเห็นหลายบ่แม่นมันแบบไหนมันงามอยู่ เบิ่งบ่คักบ่เห็นเลย
แตงข้าง ให้ละหน่วยมัน เห็นหน่วยหนึ่ง โอ้ คุณน่ะ โอเคป่ะ
กูบอกมึงเอามือมามือกูมาหลายมือ
บ่มื้อนั้นเขาซื้อมาแต่ราศีมันย่างเขาเลยบ่เอา
ไปสื่อนะมาเก็บมากินมันก็ชอบ
เซาขาย สามหน่วย มีแต่แนวกิน
นั่นต้นเขาเลยออกมันหงำมันบ่มีเหมือน น้องหามันเห็น
สวนแม่ทวด ต้นบักหุ่งเพิ่น
ไปหาหวัง
บ้านสิต้นไม้สิเข้าไปปลูกในบ้านล่ะบัดนี้ปลูกหลายโพดจักปลูกอิหยังต่ออิหยัง บักหุ่งเตี้ย แต่ว่าไปเก็บบักหุ่งอันนั้นมาล่ะ บักหุ่งสุกเขาไปเก็บมาแล้วเขาไปบ่มอยู่เรือน
ใส่อยู่ใส่
นี่เด้ ได้สองหน่วยเอาไว้ให้ยายสายหน่วยหนึ่งแม่กินบ่บักหุ่งสุก
บ่บ่บ่
มันบ่ทันสุกนี่เด้มันอันนั้นเขาไปเก็บมาจากต้นบางหนึ่งหัน
ไปกินอยู่กิน
เมืองติลานี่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  นี่ ปาดเรียบร้อย
หงขังปาดไว้ยามไหนยายลูกกินน้ำนิดเดียว
บ่อันนี้เขาก็สิไปวางไว้สองสามมื้อมันก็สุก
เออลองน้ำมือมันอันนี้ต้องค่อยปาดกิน
อย่าเอามาเด้อบักเขือเขาบ่เอา
นี่ต้มแก้วมันค่ะ
เขาสิซื้อ
ต้มแก้วแสบขึ้นยัง
กำเปาะ
เสือที่มันมีเสือ
มะเขือมันหวาน
อีหยังหูสุกไว้เถอะ
มัน
มันเฮิมอยู่บ่
ลายต่ออะไร
บ่คือเดียวสอนคือบ่เห็นโอ้หมู่ว่าอีหยังที่มันสิ
มันแก่เนาะ
อีหยังเพิ่นได้บักแตงสองสามหน่วยนี่นี่เนาะ
กำนันก็บ่ทันกิน
อืมหน่วยงามบัวบัวมันมันบักแตงนี่หน่วยก็เก็บพอดีกินบ่เท่าขายล่ะ
ค่าตัดผมบ่นี่
เออ
<laughs> ค่าตัดผมแม่จวน
คนถอยมา
เก็บหน่วยใหญ่ห้าวนี่ไปขายเขาว่ามันแก่
โอ้ต้องเก็บหน่วยน้อยๆมันล่ะเนาะ
มีแต่หน่วยใหญ่ทอโอ่งนี่ทอขวด
บักแตง
ใหญ่กว่าขวด
เออเก็บหน่วยใหญ่มันนี่มันก็ถ้าไปหอยไปสองมือมือหนึ่งมันก็เหลือง
อืม
มันสิมันสิแกล้งตัว
แม่ต้องเก็บหน่วยส่ำนี้ก็เก็บแล้วนี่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 คันสิเอาไปขาย
บ่ใหญ่กว่านี้แน่ก็เก็บได้
ใหญ่กว่านี้น้อยๆเออ
ว่าหันมีแต่หน่วยงามเดี๋ยวนี้มันขี้ร้ายมันสวย
อืมแต่ว่านี่มันหน่วยใหญ่แฮงโพด ใหญ่แฮงเขาก็บ่อยากกิน
บ่ได้ใส่ยาใส่หยัง
ต้นที่ออกนั่นดอกเห็นว่า
แล้วสิเสียยาอยู่มื้อแลงสิเอาไปเสียดพวกแพะนำ
มันอยากเน่านี่ต้นนี้ตกมันอยากเน่า
โอ้ตัดผมแล้วงามคักเลยบัดนี้
อืมนี่
<laughs>
มึงเด้อ
โอเค แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ฝนสิตกว่ะเดี๋ยวสิเมื่อละไปบ่ไปเล่นน้ำสิงเดี๋ยวสิมาส่งหมดแล้ว
โอ้ยไปนอนอยู่จั่งใด
มื้อหม้องนอนไปไป
อือ
ไปแน่เขาสิเฝ้าเขาบ่ไป
ไปเมืองต้นบักพิลาต้นบักฮุงเต็มเฮือนอยู่
เอาโลดบ่หุ่งนั่นบ่ห่วงกูบ่ลำไร
<laughs> บักฮุง
กูบ่เหลือใจ
ช่วงนี้บักฮุงมันหลายเนาะเขาเก็บลงมื้อนั้นบักฮุงให้อาเบลตำส้มกรอบจ้ะว่ะ
มักกิน อยู่ไหน
ก็อยู่เรือนนั่นบักฮุง
บ่ลองตัวนี้ไปตำเบิ่ง
บ่บ่เขาก็บิดเอาในหั้นตำส้มกรอบจ้ะว่ะ
นั่นไปเก็บหน่วยกลางๆมันหน่วยไต่เอาไว้มันสุก
มันบ่มีคนกินโดนๆหมู่เขาตำกินเทื่อหนึ่งค่ะอาโบมันมาของมันกินตำส้มดีเนี่ย
อีหวิวมันก็กินดี
เออ <laughs>
มันเก็บหมอหันเก็บไปสองหน่วยหน่วยถูกมัน
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันวิดีโอหน้า
มีหยังกินบ่เดียวซื้อเอา